เรากำลังจะไปที่นะคะ
วันนี้เราจะไปรีวิวอาหารกันนะคะ เดอะที่เจอกัน
วันนี้เราจะไปร้าน The Tea Cafe นะครับ อยู่ซอยข้างสนามฟ้ามมส ทางไปนะครับ เริ่มตั้งแต่ในมอ เมื่อเราเห็นสี่แยกคณะบัญชีแล้ว ให้เราตรงไปนะครับ ตรงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็จะเห็นตลาดขามเรียงนะครับ ให้เราขับไปอีกนิดนึง แล้วก็จะเจอทางด้านขวามือนะครับ ให้เราขี่เลี้ยวเข้าไปเลย นี่นะครับเราก็เจอแล้ว ให้เราขี่ตรงเข้าไปเลย ขี่มาไม่นานนะครับ เราก็จะถึงร้านแล้ว บรรยากาศก็ดีมากเลยนะครับ เวลานี้ นี่ร้านก็อยู่ซ้ายมือแล้วนะครับ บอกเลยตอนนี้คนเยอะมากๆ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 4 โมง 5 โมงเย็นนะครับ คนก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในกันเลยนะครับ เราจะไปนั่งโซนข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในร้านแล้วนะครับ บรรยากาศคือดีสุดๆไปเลย มีโซนห้องแอร์ด้วยนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโซนหลังร้านนะครับ คือมีเครื่องเล่นให้เด็กๆเล่นกันเยอะแยะเลยนะครับ นี่โซนห้องแอร์ก็บรรยากาศโคตรดีเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากนั่งข้างนอก อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโต๊ะที่พวกเรานั่งนะครับ ดีสุดๆไปเลย การสั่งอาหารก็ง่ายดายมากแค่สแกนเข้ามานะครับ แล้วก็เลือกเมนูอาหารเลยนะครับ ว่าเราอยากจะทานอะไร อาหารที่นี่คือบอกเลยว่ามีหลากหลายครบถ้วนมาก ให้เราจัดสรรเลยนะครับ ว่าเราอยากจะกินอะไรเอ่ย แต่เมนูวันนี้ที่เราจะมาแนะนำก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เดี๋ยวเราขอหาก่อนนะครับ คือมันอร่อยมากอยากแนะนำทุกคน แล้วก็มียำ แล้วก็มีของหวานอีก นี่เราก็เลือกแล้วนะครับ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้นเล็ก ยำวุ้นเส้นหมูสับ ปังปิ้งโอริโอวิปครีม ก็กดสั่งเลยนะครับ นี่พอเรากดสั่งไปแล้วก็รอสักครู่นะครับ นี่ก็เสร็จแล้ว แล้วก็รอเขามาเสิร์ฟนะครับ นี่ในที่สุดเขาก็มาเสิร์ฟแล้วนะครับ รออาหารได้แป๊บเดียวเอง จะบอกว่าน่ากินทั้ง3เมนูเลย โอ้ my god ว้าว เดี๋ยวเราไปลองชิมก๋วยเตี๋ยวกันเลยนะครับ นี่นะครับ กินเข้าไปคำแรกบอกเลยว่าถึงรสต้มยำมากๆ อยากให้ทุกคนมาลองมากนะครับ และผมอยากจะบอกทุกคนว่าก๋วยเตี๋ยวต้องมีน้ำซุป แต่ความสุขต้องมีเธอ พามพาม <laughs> เอาเป็นว่าไปดูเมนูที่2เลยนะครับ ก็คือยำวุ้นเส้นหมูสับ คือจะบอกว่าได้เยอะแล้วก็แบบคุ้มค่าราคามากแค่ 49 บาทเองนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยนะครับ คำแรก จะบอกเลยว่าแบบถึงรสถึงเครื่องมาก นี่นะครับจะเป็นแบบ ภาพแบบที่อยากให้ทุกคนได้มาลองจริงๆ คือมันอร่อยและแซ่บมาก กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่นะครับทุกคน หยอกหยอกอันนี้ก็คือเมนูสุดท้ายที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนนะครับ ก็คือปังปิ้งนะครับโอริโอวิปครีมคือจะบอกว่าแค่ 35 บาท แต่ว่าดูปริมาณสิทุกคนได้เยอะมาก นี่อุ๊สวบ อันนี้คือสวบเหรอครับ กินเข้าไปแบบดูสิทุกคนแบบมันได้เยอะแล้วแบบฟินมากจริงๆ อยากให้ทุกคนมาลองนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อนนะครับ นี่ทุกคนคือแบบอร่อยมากกินจนเกลี้ยงเลย ที่ก๋วยเตี๋ยวกินไม่หมดคือเขาให้เยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่อร่อย แต่เราจะไปเช็คบิลกันนะครับ
เรามาเช็คบิลกันแล้ว อืม
คือราคาแต่ละเมนูอะไม่แพงเลยทุกคนก๋วยเตี๋ยวต้มยำแค่ราคา 59 บาทเองได้เยอะมากๆ ยำก็แค่ 49 ปังปิ้งก็แค่ 35 บาทนะครับ ทุกคนอยากให้มาลองกันเยอะๆ
ตอนนี้ครับ เสร็จสิ้นภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะ กลับ กันแล้วนะ บ๊ายบาย